วันนี้ตรงกับวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2565 และในวันนี้อาตมาภาพนั้น ต้องขออนุโมทนา ไปยังคุณโยมแม่ชมจีนไม้ ซึ่งได้ถวายจตุปัจจัยมายังอาตมาภาพเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท ซึ่งก็มีความประสงค์มีเจตจำนง ก็คือต้องการที่จะอุปถัมภ์ ค้ำชูดูแล พระภิกษุสงฆ์ผู้อาพาธ ด้วยการประกาศ ซึ่งความดี ด้วยการที่ได้ถวายจตุปัจจัยมาในคราวครั้งนี้ ก็จะได้เป็นค่าอยู่ค่ายาในการเยียวยารักษาพยาบาล ภิกษุสงฆ์ผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ หรือกำลังที่จะ อยู่ในสภาพ ของการล้มลุกคลุกคลาน ด้วยความเจ็บป่วยครอบงำ อาตมาภาพพูดณสถานที่ตรงนี้นั่นก็คือที่ ทุ่งนาฟ้าโล่ง บรรยากาศที่ สดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย และก็ต้องการ พูดในวันนี้ เพื่อที่จะให้ เทพเทวาที่ปกปักรักษาทั่วทุกขอบจักรวาลทั่วฟ้าดิน ก็จะได้ยินสรรพสำเนียงเสียงแห่ง ความดี เสียงแห่งความบริสุทธิ์ผุดผ่องที่มีอยู่ในจิตในใจของอาตมาภาพ ก็จะได้กล่าวอนุโมทนา แก่คุณโยมแม่ชมจีนไม้นะซึ่งก็เป็นบุคคลสำคัญต่อชีวิตจิตใจของอาตมาภาพ เป็นบุคคลที่มีพระคุณต่ออาตมาภาพอย่างสูงล้น มีพระคุณต่ออาตมาภาพอย่างยิ่งใหญ่ มีพระคุณต่ออาตมาภาพนะยิ่งใหญ่คือใหญ่ยิ่งกว่าภูเขาแล้วก็มีพระคุณต่ออาตมาภาพสูงยิ่งกว่าพรหมโลก ปัจจัยของคุณโยมแม่ชมจีนไม้ซึ่งได้ถวายมายังอาตมาภาพครั้งนี้ อาตมาภาพเองก็จะได้นำไปแล้วก็ ซื้อยา มาเยียวยารักษา พยาบาล แก่ตนเอง และก็โดยความเป็นจริงนั้นคุณโยมแม่ชมจีนไม้นี่ก็โอ้ถวายปัจจัยมายังอาตมาภาพนี่ก็หลายครั้ง หลายหนแล้ว ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที ทราบความว่าอาตมาภาพนั้น อาพาธหรือว่าเจ็บป่วย คุณโยมแม่ชมจีนไม้ท่านก็ได้ถวายจตุปัจจัย มาเป็นค่าอยู่ค่ายารักษาพยาบาล อาตมาภาพก็ซาบซึ้งถึงพระคุณอันล้ำค่า เพราะว่าเงินทองที่ได้มาเนี่ยก็คุณโยมแม่ชมจีนไม้ก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ถ้ากล่าวถึงเรื่องของการใช้จ่ายนี่โอโยม แม่ชมจีนไม้แล้วก็มากมายหลายญาติหลายโยมนี่ก็มีเรื่องราวที่จะต้องใช้จ่ายนี่มาก บางทีก็ต้องใช้จ่าย ค่ากินค่าอยู่ข้าวปลาอาหารเนื้อตอนหนาปลาตอนใหญ่ไก่หมูปลาทูทอด ไหนจะค่าน้ำค่าไฟไหนจะค่าซอง บุญต่างๆที่เขาได้ บอกบุญมาไม่ว่าจะเป็นบุญขึ้นบ้านใหม่ย้ายบ้านเก่าตัดผมจุกโกนผมไฟผมไรผมเปียผมผงผมโปย หรือว่าบุญจากงานบวชลูกแต่งงานหลานอย่างนี้เป็นต้น นะซึ่งมีรายจ่ายมากมายจิปาถะ แต่คุณโยมแม่ชมจีนไม้เนี่ยท่านก็ ยังมีความตั้งใจในการแบ่ง เงินส่วนหนึ่ง นะเพื่อที่จะได้สร้าง ผลกำไรให้กับชีวิตของตนเองเรียกว่าทำบุญต่อก่อบุญเพิ่มเสริมผลบุญเอาไว้เป็นผลกำไร ให้กับชีวิตของตนเอง คุณโยมแม่ชมจีนไม้ก็ยังได้ แบ่งจตุปัจจัยหรือว่าแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญทานการกุศลสร้างอานิสงส์สร้างบารมี สร้างบุญทานการกุศลในพระพุทธศาสนาขวนขวายฝักใฝ่ แล้วก็ เก็บออมมาโดยตลอดเป็นการสะสมบุญหรือว่าการสั่งสมบุญ อย่างที่พวกเราเคยได้ยินกันบ่อยๆนะที่ พระสงฆ์ก็ตามผู้เป็นนักปราชญ์ก็ตามท่านได้กล่าวเอาไว้ แล้วก็เป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราได้ นำมาประกาศ เล่าสู่ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังว่าสุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญย่อมนำสุขมาให้การทำบุญการสั่งสมบุญนั้นนะเมื่อเราได้ทำบุญแล้วเราก็มีความสุข เมื่อมีความสุขแล้วก็จะแลเห็นได้ว่าญาติโยมทั้งหลายนะก็มีแต่ความฝักใฝ่ขวนขวายสร้างคุณงามความดีเพราะเขาทำแล้ว นะก็มีความสุขใจ คุณโยมแม่ชมจีนไม้ก็เหมือนกันโยมนะโยมก็ทำบุญทานการกุศลมาโดยตลอดนะยิ่งทำก็ยิ่งมีความสุขคิดถึงบุญเมื่อไหร่นะก็อิ่มใจสุขใจเมื่อนั้นคิดเช้าก็สุขเช้าคิดตอนเที่ยงก็สุขตอนเที่ยงคิดตอนเย็นก็สุขตอนเย็นคิดเวลาไหนก็มีความสุขใจเวลานั้น นี่บุญทานการกุศลเราทำแล้วมันก็ไปหล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของเรา นะให้มีความร่าเริงจิตผ่องใสใจผ่องแผ้ว นี่เรื่องของบุญทานการกุศลมันเป็นเช่นนั้น ครั้งนี้ก็จึงได้ถวายจตุปัจจัยมายังอาตมาภาพนะก็เพราะต้องการอยากจะ ถวายเป็นค่าอยู่ค่ายาแก่พระภิกษุผู้อาพาธ อาตมาภาพเองก็ เล่าสู่กันฟังเช่นนี้ ก็เจ็บป่วยมานี่ก็ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษามาจนบัดนี้ออกพรรษาแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ร่างกายก็ดีขึ้น ก็คือว่าชีวิตเองของตนเองเนี่ยตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดมาไม่เคยป่วยนานขนาดนี้ไม่เคยที่จะล้มหมอนนอนเสื่อ เป็นการป่วยที่ยาวนานเป็นการป่วยที่มาราธอนทีเดียว ตรงไหนดีก็ไป รักษา เขาบอกว่ายาอันนั้นดี หมอคนนี้ดัง มีสตังค์เท่าไหร่ก็ไปโยมขวนขวายฝักใฝ่หายาหาหมอ แต่ว่าไปเยียวยารักษามาก็ตามซื้อยามากินก็ตามแต่ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ ก็จึงมาเรียนรู้เข้าใจได้ว่าคนเราเนี่ยเวลาเจ็บเวลาป่วยนะก็ดิ้นรนเหมือนกับปลาที่ดิ้นรนเพื่อต้องการที่จะไปเจอ แม่น้ำที่กว้างใหญ่ เช่นปลาที่อยู่ใน สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง อยู่ในท้องนาก็ตาม ถ้าช่วงที่กำลัง เรียกว่า น้ำมันแห้งหมด ก็มีแต่ขี้โคลน แดดก็แผดเผา ปลาที่อยู่ในโคลนตมตรงนั้นถ้าไม่ดิ้นรนขวนขวายถ้าจมอยู่ในโคลนอย่างนั้น นะไม่นาน นะโคลนก็แห้ง แล้วปลาก็ต้องตายไปในที่สุดแล้วก็มีปลามากมายหลายตัวพอรู้ว่า น้ำจะแห้งเขาก็พยายามดิ้นรนขวนขวายเพื่อที่จะไปเจอหนองน้ำใหม่เจอสายน้ำที่กว้างใหญ่ คนเรานี่ก็เหมือนกันโยมเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็โอ้ดิ้นรนขวนขวายไปเรื่อยอาตมาภาพก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ไปมากมายหลายจังหวัด เขาว่าหมอคนไหนรักษาดีมีชื่อเสียงก็ไปไปรักษา ยาตัวไหนดีที่เขาโฆษณาทั้ง สื่อหรือว่าทั้งโซเชียลหรือได้ยินคนอื่นเขากล่าวเล่าขานมา ก็ซื้อมาแล้วก็มาลองฉันดูแต่ก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกับเป็น หนูลองยา หรือชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนกับการเดินวกวนอยู่แต่ในป่า คือร่างกายของอาตมาภาพจะว่าไปแล้วก็คือมีแต่ทรงกับทรุดอยู่สองประการ ก็เลย คิด อยู่เสมอว่าเอ๊ะสงสัยจะต้องกลับไปพักฟื้นอยู่บ้านแล้วแหละ นะ แต่ก็ จำเป็นจะต้องเดินทางไปรักษาอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อจะให้เขาได้ เอ็กซเรย์ดูภายในว่ามีความชำรุดทรุดโทรมป่วยเป็นโรคอะไรหรือไม่ แต่เมื่อผลเอ็กซเรย์ออกมาแล้วก็ มาปกติ เราก็ต้องมารักษา หาด้วยวิธีต่างๆนะ ก็หายากินมาเรื่อยโยมนะกินมาเรื่อยแต่ก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้เลย กลับมาบ้าน นี่ก็เป็นสถานที่เรียกว่าเป็นสถานที่ที่เราอบอุ่นที่สุดนะก็คือการได้กลับมาอยู่ใกล้ กับโยมพ่อโยมแม่ นะกลับมาวันแรก โยมพ่อโยมแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายวงวานว่านเครือ นะเห็นแล้วก็ตื่นตระหนกตกใจ ทำไมลูกพระทำไมหลานพระทำไม พระอาจารย์ทำไมท่านมาหานี่ก็ดูผอมแห้งแรงน้อยสูบ ผอมสูบโซทีเดียวหรือว่าผอมโซ ก็มันกินข้าวไม่ได้คนเจ็บคนป่วยเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นโยม ได้เรียนรู้โอ้มันเจ็บป่วยแล้วมันเป็นทุกข์เช่นนี้เอง กลับมาบ้าน แม่ก็ดูแลดีอย่างมากนะอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเยียวยารักษา ทีนี้ก็ได้มาอยู่หัวไร่ปลายนาเช่นนี้บรรยากาศก็สดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย กับสายลมนะเป็นช่วง เป็นช่วงเป็นจังหวะนี่ก็มาทำให้เราได้เกิดความสดชื่นแจ่มใส ในขณะที่กลับมาบ้านนี่ก็มานอนอยู่ในบ้าน นะคุณโยมป้าก็มาเยี่ยมเห็นสภาพร่างกายก็นึกเวทนาสงสารก็เลยบอกว่าอยากให้หลานพระนี่ลอง ฉันยาของป้าดู นะป้าฉันยาตัวนี้ แล้วป้าก็ดีขึ้น ไม่เวียนหน้า นะร่างกายก็ ที่เคยเจ็บเคยปวดก็ดีขึ้นตามลำดับซึ่งคุณโยมป้าของอาตมานี่แก เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคไทรอยด์แล้วก็เป็นโรค เวียนหัวเป็นประจำ นะเคยนั่งอยู่แล้วก็วูบลงไปนะหามส่งโรงพยาบาล ชีวิตของคุณโยมป้าของอาตมานี่ก็เดินทางเข้าโรงพยาบาลเดินทางออกโรงพยาบาลเข้าออกเข้าออกอยู่เช่นนั้น นะเหมือนกับโรงลิเกโยม อาตมาก็รู้อยู่ตลอดเวลานะโยมป้าแกป่วยมา40 กว่าปีนะ ตั้งแต่อาตมาภาพตัวเล็กๆก็เลยคิดว่าโอ้โยมป้าแกคงจะไม่โกหกเรานะแล้วแกก็ เป็นคนป่วยด้วยนะแกคงจะเห็นว่ายาตัวนี้ดี อาตมาเองก็ยัง ตะเกียกตะกังอยู่ว่าเอ๊ะยานี่เราก็กินมามากมายหลายขนาด แล้วก็ หลายยี่ห้อ เราก็กินมามากมายแต่ไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะบางทีมันก็เกิดความ จิตใจมันถอยนะพอกินมามากแล้วนะโยมกินมามากจริงๆทั้งยาสมุนไพรทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน เอาก็เลยเห็นคุณป้าแนะนำมาเอาลองมาดูเป็นยังไง นะคุณโยมป้าก็เลย เอายาของคุณโยมป้านะเป็นยาสมุนไพรแล้วอาตมาภาพก็ได้ฉัน 3-4 วัน ก็ยังไม่เห็นผลก็ประมาณ 5-6 วันไปเริ่มจะเห็นผลชัดเจน นะ ได้และเห็นสรรพคุณที่อาตมาภาพต้องการเลยแหละก็คือระบบขับถ่าย ตนเองก็มีปัญหาตรงนี้มาตลอด 3-4 วันก็จะได้ถ่ายก็ถ่ายยากถ่ายลำบาก อาตมาก็สรรหายาที่ ทำให้ระบบขับถ่ายดีๆโยมบางทีก็ มากมายนะกล่าวมาตรงนี้ก็หลายยี่ห้อโยมแต่พอเวลาเราเลิกฉันมันก็กลับมาเป็นปกติ แต่ว่ายาที่เราได้ลองฉันผ่านๆมามันต่างจากตัวนี้ก็คือว่าตัวนี้นี่มันจะ มีระบบขับถ่ายที่เรียกว่าการถ่ายได้ง่ายแล้วก็ถ่ายได้ทุกวันระบบขับถ่ายก็ถ่ายได้มาก ก็เราป่วยเราเป็นเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าตรงไหนมันปวดมันเจ็บระบบขับถ่ายเป็นยังไงระบบ การพักผ่อนหลับนอนเป็นยังไงเรารู้ พอฉันไปสักพักหนึ่งก็เลยเห็นชัดเลยสรรพคุณตอนนี้คือระบบขับถ่ายนี่ นะใช้คำพูดว่าเกือบทุกวันนะโยมเกือบทุกวันนะอาจจะเว้นวันบ้างแต่ก็เกือบทุกวัน แล้วก็เห็นชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบการฉัน โอ้ข้าวปลาอาหารอะไรก็ตามแม่ได้จัดตั้งเอาไว้ก็เป็นกับข้าวที่เราเคยฉันมาตอนที่ไปรักษาแต่ว่าตอนนั้นฉันข้าวไม่ค่อยได้แต่มาตอนนี้อะไรก็ฉันอร่อย นะอเด็ดอร่อยไปหมด ก็เลยทำให้สภาพร่างกายนี่ดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็คิดว่าน่าจะปรับสภาพได้ดีนะ ยาตัวนี้ก็ขวดละ 1,000 บาทนะเป็นยาสมุนไพรอาตมาภาพก็คงจะไม่ขอกล่าวยี่ห้อก็แล้วกัน นะเกรงว่าจะ เดี๋ยวมีการละเมิดลิขสิทธิ์หรืออาจจะอะไรก็ตามก็ตัดปัญหาตรงนี้ นะก็เลย จะ ลองฉันตัวนี้แหละโยมคิดว่าเหมือนกับมาถูกทาง นะเหมือนกับมาถูกทางร่างกายดีขึ้น นะตอนนี้ก็ ฉันยาตัวนี้อย่างเดียวตัวอื่นก็ทิ้งหมดเลยนะก็ขออนุโมทนากับคุณโยมแม่ชมจีนไม้จริงๆนะโยม ปัจจัย 1,000 บาทเนี่ยอาตมาภาพก็จะได้สั่งยาแล้วก็จะได้ถ่ายรูป ให้ญาติโยมนะได้แลเห็น แล้วก็ หลังจากที่ยาได้ มาถึงมือของอาตมาภาพอาตมารับเสร็จแล้วก็จะได้กรวดน้ำ นะอุทิศส่วนกุศลให้กับปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทั้งหลาย นะเจ้ากรรมนายเวรนะส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะได้อำนวยอวยพรแล้วก็ นะจะได้ อัญเชิญ นะพรที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ที่อาตมาภาพนั้นมีความเคารพศรัทธานั่นก็คือองค์พระรัตนตรัยนะก็จะได้ อัญเชิญองค์พระรัตนตรัยอำนวยอวยพรให้คุณโยม แม่ชมจีนไม้นะ ได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีความสุขความเจริญ อย่างนั้นก็วันนี้ก็จะอำนวยอวยพร ในลักษณะของการกล่าวในทุ่งนาฟ้าโล่งอยู่ในท่ามกลาง นะแสงสว่าง อยู่ในท่ามกลางของการพูดตรงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพยดาทั่วฟ้าดินก็จะได้ยินสรรพสำเนียงเสียงแห่งความดี ที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องที่เกิดขึ้นในจิตในใจของอาตมาภาพที่จะอำนวยอวยพร นะให้ญาติโยมส่วนหนึ่ง นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ คงจะต้อง น้อมกราบ นะ ของสูงก็แล้วกันเนาะอย่างนั้นก็ อาตมาภาพ ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมแม่ชมจีนไม้นะโยมยายเนอะโยมแม่เนอะนะก็โอ้ดีใจมากๆโยมนะแล้วก็ถือว่าพระคุณครั้งนี้อาตมาภาพก็จะ ระลึกนึกถึงอยู่เสมอนะเงินทองที่โยมได้มานี่ก็ได้มาด้วยความยากลำบากเงิน 1,000 บาทเอาไปซื้อข้าวปลาอาหารนี่ก็ยังกินได้ตั้งมากมายหลายวันหลายมื้อแต่คุณโยมก็ยังอุตส่าห์ถวายมายังอาตมาภาพโยมนะ อย่างนั้น อาตมาภาพ พระมหาพุทธิตาสิโป จึงจะได้ขอน้อมกราบอัญเชิญคุณศรีพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ได้โปรดเมตตาดลบันดาลประทานพร ด้วยการที่ อำนวยอวยพร บุญที่คุณโยมแม่ชมจีนไม้ได้ทำบุญ แก่พระสงฆ์ผู้อาพาธในคราวครั้งนี้ขอให้บุญทานการกุศลเหล่านี้ ได้สะท้อนย้อนกลับไปหาคุณโยมแม่ชมจีนไม้ นะและก็ ความเจ็บ ก็จะได้ความไข้ก็จะมี ขอให้คุณโยมแม่ชมจีนไม้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเงินเต็มห้องมีทองเต็มบ้านนึกปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการ และอาตมาภาพ นะก็ขออำนวยอวยพรอีกประการหนึ่งในฐานะ นะตนเองก็ระลึกนึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่งดงามล้ำค่าของคุณโยมแม่ชมจีนไม้อาตมาภาพได้บรรพชามาตั้งแต่เป็นสามเณร อายุ 14 ปีก็ได้บวชเรียนเขียนอ่านมาจนอายุครบบวช 20 ก็ได้บรรจุเป็นพระภิกษุสงฆ์ นะตามลำดับเรื่อยมาแล้วก็ได้ อาศัยผ้ากาสาวพัสได้อาศัยร่มเงาในพระพุทธศาสนาได้ก่อร่างสร้างคุณงามความดี มากมายหลายวัดและความดีในทางพระพุทธศาสนาความดีในทางสังคมในทางสาธารณประโยชน์ความดีทั้งหลายเหล่านี้ก็จงมารวบรวมจงมาประมวลผลเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ นะขอความดีเหล่านี้ที่อาตมาภาพได้สร้างมานะขอได้ส่ง ความดีเหล่านี้ให้คุณโยมแม่ชมจีนไม้ได้มีส่วน แห่งความดีของอาตมาภาพ นะทุกๆบุญทุกๆกุศลที่อาตมาภาพได้ขวนขวายได้สร้างสมอบรมมาอย่างที่คุณโยมแม่ชมจีนไม้ได้ทราบตั้งแต่เบื้องต้น อาตมาภาพนั้นสร้างคุณงามความดีอย่างไรแบบไหนนะไม่ว่าจะเป็นบุญปล่อยปลาก็ตามบุญนำพาญาติโยมสร้างวัดวาก็ตามซ่อมแซมสร้างศาลาก็ตามสร้างอาสน์สงฆ์สร้างกุฏินะมากมายหลากหลายเหล่านี้ขอพลังบุญเหล่านี้จงเป็น นะบุญญาฤทธิ์ นะได้ นะสะท้อนย้อนกลับ นะไปถึงคุณโยมแม่ชมจีนไม้ ขอให้คุณโยมแม่ชมจีนไม้นั้นมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีความสุขมีความเจริญ มีความรุ่งเรืองมีความโชคดี มีความสมหวังแล้วก็มีความเป็นสิริมงคล ให้แก่คุณโยมแม่ชมจีนไม้ทุกวันเวลา แล้วก็คุณโยมแม่ชมจีนไม้นั้นนึกปรารถนาสิ่งใด นะก็ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการด้วยเทอญอนุโมทนาสาธุ